สวัสดีครับวันนี้ผมมีตัว MacBook Pro นะครับตัว Non Touch Bar มาด้วยอาการน้ำเข้าจอนะครับมาเข้าตรงฝั่งด้านมุมด้านล่างนะครับด้านล่างขวานะครับเพราะตรงด้านล่างขวานั้นจะไม่มีขอบยางไว้รองนะครับเวลาน้ำเข้ามันจะเข้าง่ายนะครับในส่วนของตัวจอนะครับก็จะเป็นริ้วแบบนี้นะครับพอดีทำให้เราเคืองในตาเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกมุมนึงครับนี่ครับมุมนี้ก็คือกลับหัวนะครับก็ในขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนตัวขอบยางแล้วก็ในส่วนของ background นะครับ background นี้ต้องรื้อดูว่านะครับว่าชั้นไหนที่มันชำรุดนะครับตัวในส่วนของตัว background ฟิล์ม background นะครับ
ครับหลังจากทำการถอดตัวจอออกจากโครงจอแล้วนะครับตัวนี้โครงจอหรือฝาหลังของจอนะครับตัวนี้นะฮะก็ ทำการเอาความร้อนออกนะครับก็คือแผ่นข้างล่างเป็นความร้อนก็ออกแล้วแต่เครื่องมือช่างแต่ละคนนะถนัดตัวไหนนะครับแต่ว่าผมถนัดตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันพกพาสะดวกแล้วก็เก็บง่ายนะครับก็ จะเจอนะฮะ จะเจอตัวลายที่มันเห็นนะครับเพราะว่าชิ้นนี้นะครับที่มันเป็นด่างตรงนี้ ครับต้องได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็เหมือนในภาพนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน แสงที่มันออกมาภาพที่สะท้อนออกมาก็จะเจอเป็นแบบนั้นนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็ชิ้นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ทั้งหมดนะครับมันจะมีฟิล์มตัวนี้แล้วก็แผ่นรวมกับแผ่นกระจกสะท้อนแสงด้วยนะครับมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับ ชิ้นที่เห็นเนี่ยครับ ด้านล่างนะ ด้านล่างนะฮะที่เป็นเงินเป็นขอบตัวนี้คือนับชิ้นที่1นะฮะ แล้วก็ชิ้นที่2ก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยที่เป็นใสๆนะครับ ชิ้นที่3นะ ตัวนี้อีก4 5แล้วก็6ชิ้นนี้นะครับ6ชิ้นนี้นะครับเพราะว่าตัวแผ่นฟิล์มตัวนี้จะมีทั้งหมดรวมทั้งแผ่น นับตัวแผ่นกระจายไอแผ่นสะท้อนแสงตัวนั้นด้วยก็เป็น6ชิ้นพอดีนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับนี่เลยครับตัวนี้เป็นฟิล์มแท้นะครับ จะเรียง number มาเลยนะครับ1 2 3ไปไหนแล้ว นี่ฮะ ทับอยู่นี่3 4 5 6ครับเวลาใส่ก็ใส่ตามเลยนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็มาจบที่6ตัวที่6ก็จะเป็นขอบตัวนี้เหมือนที่เราเห็นตัวนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นฟิล์มถ้าใส่ผิดด้านนะครับสีมันจะออกเหลื่อมๆไอแสงที่สะท้อนออกมามันจะเหลื่อมๆตาของเรานะครับเพราะว่าตัวกระจกจะอยู่ด้านบนไอตัวจอจะอยู่ด้านบนเลยนะครับนะจอที่ผมถอดออกมานะครับจะเป็นตัวนี้นะฮะ ที่ผมถอดออกมานะยังมีคราบน้ำอยู่นะครับ แต่มันน่าจะสะท้อนไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นถอดออกมาแล้วมันเหมือนกระจกนะครับ เงามากครับ ก็ จะอยู่ตรง พยายามจะให้เห็นอยู่แต่ว่ามันมองไม่เห็น มันจะเป็นคราบอยู่นะเห็นแบบนิดๆนิดๆนะฮะ โอเคก็ก่อนจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมก็ต้องเอากาวพวกนี้ออกก่อนนะครับ พอเช็ดคราบกาวเสร็จแล้วก็ค่อยประกบลงไปนะครับ แต่ก็ก่อนอื่นต้องถอดฟิล์มออกนะออกให้หมดก่อนนะ ถอดฟิล์มนะออกตรงนี้ออกง่ายครับ เพราะว่าเหลือแค่ขั้นตอนเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ดูก่อน คราบน้ำยังไม่ถึงตัวชั้นล่างสุดคือชั้นที่แผ่นที่1กับแผ่นที่2นะครับ ผมจะมาเริ่มเปลี่ยนจากแผ่นที่3 4 5นะตัว2ชิ้นจะติดกันนะครับ เนี่ย4 5 3 4 5นะครับ3ตัวนี้ นะฮะ4 5แล้ว6ก็6ผมจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับ3 4 5 6นะครับ1 2เพราะว่าน้ำยังไม่เข้านะครับน้ำยังไม่ถึงนะครับน้ำยังเข้าไม่ถึง มาเข้าถึงแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำเข้าถึงครับข้างล่างนี้จะด่างหมดเลยนะครับ จะไม่สามารถ เอานำกลับมาใช้งานได้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมด่างไปก็ด่างด่างด่างแล้วด่างเลยนะครับตัวนี้ ผมจะทำการเปลี่ยน เริ่มตั้งแต่3นะครับ แผ่นที่3นี่จะบางมากนะครับ3 4 5 6นะครับ ผมจะเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ขั้นตอนการเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเสร็จแล้วผมจะ ก่อนจะประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะก็ถึงขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คือขั้นใกล้จะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ เราใส่ background เปลี่ยน background ใหม่นะครับ ดูนะครับ background ใหม่นะครับ มา คราบน้ำไม่มีแล้วนะครับ ก็คือภาพ background ใหม่ใสๆแบบเดิมนะครับ ตอนนี้ผมสั่งของแท้มาเลยนะครับ สั่งว่าเก็บไว้ที่ร้านเอาไว้เปลี่ยน background เวลาน้ำเข้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือโชคดีนะครับ น้ำยังไม่เข้าถึงชั้นในสุดนะครับ ถ้าเข้าถึงชั้นในสุดนี่คือจะเสียเวลามาก เพราะว่าต้องถอด ตัวแบ็คไลท์ออกด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะเหลือขั้นตอนนี้ครับ จะเหลือขั้นตอนการ ติดตัว ติดกาวนะครับ เพราะตอนนี้ผมวางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ขึ้น ผมวางตัวจอไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ติดกาว เพราะว่าก่อนจะประกบ กาวลงไปนะครับ เราต้อง ดูคลีนฝุ่นก่อนนะครับ เราต้องดูฝุ่นดูอะไรพวกนี้ด้วยนะ โอเค เพราะผมวางไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะ ดูก่อนครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกบตัวจอเข้าไปนะครับ ก็คือเช็ดฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะเผื่อมันยังหลงเหลืออยู่ ใน ติดอยู่ที่ตัวจอนะครับมา ก็จะเช็ดแบบนี้เลยครับ เพราะฝุ่นพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับไฟฟ้าสถิตนะครับ มันจะปลิวมาเอง <laughs> โดยอัตโนมัตินะครับ เวลา เปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรพวกนี้ก็ต้องอยู่ในห้องแอร์นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือต้องอยู่ในห้องแอร์หรือห้องที่ ไม่มีฝุ่นนะครับ เพราะถ้ามีฝุ่นแล้วจะทำยากมากนะครับ แล้วก็งานที่ออกมา <coughs> นะครับ มันจะไม่สวยนะครับ ก็คือประกบเข้าไปแล้วอาจจะต้องได้แก้งานนะครับ พอเศษฝุ่นเล็กๆนะครับ เวลาลงเข้าไปที่จอแล้วมัน จะมองเห็นแล้วมันจะเคืองๆในตานะครับ โอเคพอฝุ่นด้านล่างนี้แทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นแบ็คไลท์ชิ้นใหม่นะครับ ที่ใส่ลงไปนะครับ แต่ก็ ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ไม่พลาดนะครับ ต้องเช็คนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่ขนาดไอ้ background ใหม่นะครับเศษ ฝุ่นนิดเดียวนะฮะเข้าไปนิดเดียวเอง จะอยู่ชิ้นไหน ยัง ติดนิดนึง โอเคออกละ เพราะมันเป็นเหมือนไฟฟ้าสถิตนะครับมันจะดูดฝุ่นอัตโนมัติเลยนะครับ เราโดนปุ๊บแล้วก็ฝุ่นจะเด้งออกมาเลยโอเค ขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเหลือแค่ ประกบจอแค่นั้นเองครับ ขั้นตอนนี้จะช้าที่สุดเลยครับ แกะจอยังเร็วกว่านะครับ โอเค แล้วก็ แกะเทปกาวนะครับอ๋อลืมดูลืมเช็คตรงกล้องนะครับ กล้องฝั่งด้าน กล้องจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ โอเค ใส เช็คเสร็จทุกอย่างแล้วครับก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แล้วก็เอาเทปกาวออกนะครับ เพราะขั้นตอนนี้นะครับถ้าประกบเข้าไปแล้ว ฝุ่นแอบปลิวเข้านะ ก็ต้องได้ถอดใหม่นะครับถอดเริ่มใหม่เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้อง ทำไม่ต้องรื้อตัว background นะครับขึ้นมา ไม่ต้องรื้อฟิล์ม background นะ เราแค่ถอดมาเอาฝุ่นออกแค่นั้นนะแล้วก็ประกบเข้าไปได้เลย ก็ติดเทปกาวใหม่แล้วก็ประกบเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค สวยเหมือนใหม่ นิดหน่อยเปลืองผ้านะครับทำจอนี่เปลืองผ้ามากเลย โอเค อันนี้จะเป็นฝุ่นด้านหน้าจอนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับตรงนี้ ก็เช็คก่อน เช็คอีกทีขั้นตอนสุดท้าย โอเคนะครับตอนนี้ผมจะส่องดูก่อน เทคนิคนะครับเทคนิคก็นี่ครับ เราต้องส่องดูแบบนี้ ก่อนนะครับแล้วก็ยกแบบนี้ครับเพื่อที่จะดูฝุ่นนะครับถ้าไม่มีก็เล็งตรงๆนะครับเพราะว่าขอบยางขอบจอเราใส่ไปแล้วนะครับ ก็นี่เลยแค่นี้เอง วางบ๊อบเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกระดับดีๆหน่อย เลื่อนอันนี้ที่ผมเลื่อนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวจอมันสนิทกับตัวโครงนะครับ เพื่อที่จะหาล็อกเพื่อ โอเคพอเสร็จแล้วก็ เช็ดขอบครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานนะครับ เห็นไหมครับ ดูผลงานนะครับ ก็นี่ครับคือยางขอบจอเปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับ อันนี้คืองานฝีมือนะครับงานฝีมือ <laughs> เป็นงานฝีมือนะครับเปลี่ยนใครก็ถ้ารู้วิธีเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่า จะสวยงามหรือไม่สวยงามนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม ขอยางขอบจอด้วยนะครับนี่โชว์ฝีมือครับ <laughs> โชว์ผลงานนะครับเรียบร้อยโอเคก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เปลี่ยน background นะครับเปลี่ยน background น้ำเข้าจอนะครับก็เรียบร้อยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าจะเป็นไรติดตามไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ